น้องเป็นเช้าไว้ๆเด้อน้องหล่าเด้อ
โดย
แล้วปีใหม่มานี่ปีใหม่ ออกพรรษานี่เนาะ
แม่น
ใกล้จะออกพรรษาแล้วไปเที่ยวบุญช่วงเฮือได้นี่ไปบ่
อืม
คันเห็นหุงไปบ่
ไปบ่ได้ดอก
เอ้าได้จังหวะบ่ได้อีก
มันยาก
ผู้ใดบัด
อยู่นี่
ดีบัดเช่าผู้ใดเนาะ
อืม
แม่นบัด
ดี
ได้
เช้าพัก
เศร้าแข็ง
ปีผู้ใด
พู้นแหละเนาะแม่น
แรง ไปมาหลายปี
จังไป
มีแต่ว่า
ไปเที่ยวออกกำลังกาย เปิดหูเปิดตา
แม่นแม่น
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วโดยกลับมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กะมาหาทางน้องสุดใจเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมื้อวานนี่กะทางน้องเพิ่นกะไปหาหมอเนาะหรือว่า ไปผู้ใด อยู่พังไทยผู้ใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้ก็เลยสาวบัวกะ แวะมาเยี่ยมมายามทางน้องเพิ่น มื้อนี้กะมากันสามคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวจังใดกะเดี๋ยวเข้าไปหาทั้งน้องสุดใจเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถามอาการของน้องก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าสายหูสายตาของน้องนี่ ก็ถือว่าหล่นนานแน่เนาะกะ เห็นแจ้งคักระบบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนเข้าไปกะทักทายสบายดีกับทีมงานเฮาก่อนอ่ะสบายดีเด้อสาวตา
สบายดี
โดยสบายดีทักนะ
อ่าโดยสบายดี
โดย
อืมคือว่าฝนตกแห้งดีสาบัวเนาะ
มาหาน้องเพิ่น แม่นแม่น
ทางหญ้าสูงๆลวดเลย
น้ำลวดเบิด
เฮ็ดนี่คือสิออกเนาะ
อืม แม่น เจ้าไปหาเด้อเจ้าเด้อ <laughs> ไปเข้าไปหาทั้งน้องเพิ่นเยี่ยมอาการของน้องเพิ่น
เสาไฟพอเพิ่น เปียกเนาะปลูกมันบวมเนาะตะลายเพิ่นเนาะ
น้ำมาแต่ทางผู้บ่เนาะ ทางใหญ่
อืม
คุณ
ค่อนข้างลำบากเนาะ
หญ้าก็ถือว่าโอ้ยงัวบ่กินเลยได้หญ้าน้ำท่วมนี่
ปวดโค แม่หาหน้าตัวบ่กิน ปลูกมัวกันเลยลงตรงเลย
อืม
ก็คือสิกินลำบากแล้วเนาะ
โอ้ยน้องขึ้นตาย่างจากแดดแท้นะ
อืมพอน้องก็สงสัยไปเรียกงัวได้เนาะ
แม่นพอน้องก็คือสิบ่อยู่เงียบ
เพิ่นบ่อยู่ดอกบ่ใหญ่เลย
แม่นคนดุคนมัน
เสาไฟเราก็สิเปียกเบิดสาบัวตะลุมตะล่างเพิ่นก็
ว่า
อืม
ตัวบวมแท้นี่
ทางตารางนี่อยู่บ่ได้เลยเปียกบ่เลยเนาะ
เนาะ โดยก็
<laughs>
โอ้ถือว่าลำบาก
ล่ะ พ่อไปใช่ล่ะ
เห็นบ่
โอ้
แนมเห็นแล้วบ่
โอ้อาสบายด
เห็นว่าสิเอ่ยมาจากคนีนี่ค่ะ
ขึ้นไป
อ่ะ
เห็นบ่
หาเพิ่นก่อนเนาะ
สบายดีน้องละ
โดยสบายดีจังล่ะ
โอ้ย
โดยโดย ไปขึ้นไปหาทางน้องเพิ่น
อืมจังไรล่ะอยู่ดีมีแฮง ไปได้ไปหาหมอไหมนะลูก
โดย ไปหาหมอก็ เพิ่นวัดแทกเบิ่งสายตาให้ เพิ่นว่าเห็นเห็นขึ้นแน่
เออ โอ
เห็นกว่า
้
อืม
เก่า
เห็นกว่าเก่าทั้งเจ้าก็เห็นกว่าเก่าแม่นบอก
เป็นกว่าเก่า
โดย
อืมอ่ะเอาผักมาให้เพิ่น <laughs> ผักกะหล่ำกับมะเขือมีแต่ที่กบเขียดปลาเนาะ
โดย
ทั้งเฒ่าพ่อว่าไปกันน้องละ
อืม
โดย เพิ่นไปการได้อยู่ได้
อื
อืม
กบ
อยู่นี่ได้เนาะทงหน้าเฮานี่แหละ
มดูดู ก็
ให้ดอกกบกะกบเขียดกะหลายแน่
ก็ดีใจนำเนาะที่เห็นขึ้นเนาะ
ปีนี้ แมนแมน
โดย
อืมแสดงว่าเห็นหมดแล้วพวกเอ้ยสามคน
แต่ โดย เห็นอยู่แต่แบบมันก็แบบมันยังเป็นแบบ คือเป็นน้ำอยู่นั่นแหละ
โอ
เป็นคลื่น้เนาะ
มันคือ
โดย
อืม แต่ทางหมอเพิ่นว่าบ่เป็นหยังแมันบ่
โดย
อืม
อืม
ดูดู มีแต่พยายามใส่แว่นเนาะ บ่ให้ลมแล้วก็แสงแดดบ่เพิ่นแนะนำแน่นอนแล้วล่ะ
โดย เพิ่น
อืม
ใส่แว่น
เออ
ยามนอนแล้วใส่ผ้าครอบตา
อืม ดูแลน้ำตาลนี่จะเป็นอะไรน้องล่ะ
น้ำตาล บ่ได้กวดโดนแล้ว <laughs> หลายมื้อแล้ว
โอ
อื้
กวดล่าสุดนี่
ม
อืม
สอง อั่น ร้อย ร้อยเก้าสิบ
โอ้เพราะว่าอันทางน้องนี่เพิ่นก็ บ่ได้เมื่อยที่ช่วงนี้
อื้อ วานนี้ไปหาหมอก็ ตอนขามานี่เมื่อยอยู่
โอ
เมื่อย
ตอนขาไปบ่ได้เมื่อย
้ โอ
เมารถไพ่ไปนั่งละ
้
ขี่รถสายทางไป
อืมเพราะว่าบ่เห็นเพิ่นโทรนะ
อืมแบบ
คิดว่าน้องเพิ่นนี่
โดยโดย
คือสิมีอันผู้พาไป ได้แม่นว่านางรถสายทาง
โดย
สะดวกอยู่ติน้องล่ะ
สะดวกอยู่
กะเจ้ามารับฮอดพี่บ่นั่งละ
อืม
บ่ออกไปอันนั้น
ก็ออกปากทาง
ออกไปทาง
อืม
ถนน
ออกปากทางก็คือคือจำเฮาไปส่งหั่นแหละซะเว้ยเพราะว่าเทื่อเฮาก็เข้ามาไกลกว่าเขาเจ้าประมาณ
แม่นแม่น
สองกิโลเนาะ แต่นี่ไปถ่าปากทางถนนใหญ่เลยเนาะ
โดย
อืมไปส่งฮอดด่านเลยแม่นบ่
แม่น
อืมโดยโดย คิดว่าน้องเพิ่นสิไปบ่หรือแนวใดเพราะว่า ฟ้าฝนฟ้าเนาะทางพ่อเพิ่นเว้าเมื่อก่อนแต่จักสิได้ไปบ่ได้ไปสินะว่าแต่ฝนมันตกจังซี้ แล้วก็ก็เลยโทรมาบอกเพิ่นว่าต้องให้ไป เพราะว่าหมอก็ นัดครั้งแรกว่าซั่นซะเนาะหลังจากพามาแม่นบ่ลังล่ะ
แม่นแม่น
โดย
อืม
เราต้องต้องไปกวดเบิ่ง
แม่น ดีแล้วล่ะเนาะเพิ่นก็ว่าโอ้บ่บ่ได้ ติดโชคติดเชื้อเนาะก็ดีแล้วล่ะ อืมเพราะว่าพ่อเพิ่นปฏิบัติตามหมอ
แม่น
บอกได้เนาะ
ผู้ละต้องมารอ
ยังหยอดอยู่บ่นั่นล่ะ
หยอด
อืม
หรือว่าเป็นเดือนสองเดือนจังได้เห็นคักเนาะเห็น
หยอดทุกมื้อ
อืม
แจ้งขึ้น
เอ้าพอมาแล้วคุณ
อืม
คุณมาแต่ทางใดเด้นะโอ้
เลี้ยงงัวบ่เนาะ
เสื้อแดงแปบๆอยู่ เอ้าเดี๋ยวเพิ่นยังมาร่มน้ำดอก
อืม
ถามเพิ่นเนาะ
กินข้าวกับหยังน้องหละเช้านี่
เช้านี้บ่แกงกบ
แกงกบอืม
อืมนั่นเองพอดีแล้วเอาเกลือมาใส่แกงกบหรือว่าสิป่นก็ได้เนาะ
แม่น
โดย
ส่วนหลายกะหน้าฝนนี่กะสิมีแต่กบกับปลาเท่านั้นแหละเนาะ ก็ได้เอากระหลำกับนี่มาให้ อาหารกับเฮาทั้งเฮามาสวยเนาะ
เฮาลวกเอาเนาะลวกเอาหรือว่าต้มเอา
แม่น แม่นแม่นผักกะหล่ำ มากินนี่บ่
มักกิน
ต้ม
อืม
มันหวานเนาะ
เปื่อยแน่แม่น
อันหนึ่งอันจังหอม มันหวานแซ่บ
แม่นเฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะ
อืม
ข้าวเที่ยงนี้ยังบ่ได้กินบ่น้องละ
ยัง
อืม
อืมได้หยังจะกินเที่ยง
ตอนเที่ยงว่าก็สิ
กบคือเก่าบ่
เฮ็ดกินกบนั่นแหละ
อืม
อืมกบเด็กอะมันหลาย
ต้มบ่กบนี่
หลายเมนูเอา
แจ่วบ่น้องละ
ต้ม
อืม
ต้มเอา
อืม
เพราะว่าเช้านี้แกงแล้ว มื้อนี้
อืม
นี่อันนี้เจ้าบ่ได้เอาไปใช้บ่นี่น้องละ
อิหยัง
อืมผ้าเย็นนี่แหละผ้าเปียก
ข้าวเปียก
เออ น้องชายเป็น ซบต้นเลยนะ
อืมเคยซื้อมาให้มันได้สองซุป
อืม เอาเข้าไปไว้ในพุ่นแหละเนาะ
แสดง ว่าไม่ข่อยก็ได้
เวลาอยากใช้ โอ้ยไว้ให้น้องใช้เนาะ <laughs> เวลาน้องแบบเช็ด
หาหยอก
แบบ
สับหลาย
เลย
น้ำตาอีหยัง
ไปหาหยอก
อ้าวอีอันว่าเพิ่นบ่ใช้ก็สิใช้ซะแล้ว
เด้
อืมโอ้เสร็จหน้าจะบ่ <laughs> ฮ้อนเนาะแม่
แม่นมันร้อนเด้แม่น
อื
คนจะมักคนฮ้อนจะมัก
ม
อ่ะแกะมาจ้าบัว
แกะยัง
เพิ่นให้เพิ่นฮ้อน
แกะโลดแกะผ้านี่แหละนี่
เอ้า
เราฮ้อน
มาจนขี้ฝุ่นถือเบิ่งแน่พี่น้องไปปะไว้ใช้อันนี้
ปะให้น้อง
เลย
คือว่าได้เนาะทั้งเฒ่าพอเราบ่เอาให้
ป้าไว้ หยอกเพิ่นชื่อดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้เซ็ดดอก
บ่ให้ทั้งน้องพูนไว้ทางในพู้
น้อง
เวลาน้องอยากใช้อยากหยังก็สิได้จับสะดวกสบายนะ
อันปวดตนปวดตูบ่ได้ปวดปานใดติช่วงนี้นะ
ตอนต้นโตนี่บ่ก็ปวดอยู่
อืม
แต่ก็หั้นบ่
อืม
อันนั้นได้สาท้องเสียได้ซะน้องละ
ท้องเสียก็ยังท้องยังเสียอยู่นะ
อืมลดลงอยู่บ่หรือว่า
อืม
คือเก่า
ก็ มันก็เป็นนำอันนั้นคือกัน เป็นนำบางมื้อ บางมื้อมันก็สิเป็นแรง บางมื้อมันก็
อืม
บ่แรง ท้องน่ะ
ถือว่ายังบ่เซาเนาะท้องเสียเพิ่นนี่เนาะ
โดย
ยาก็จนเมื่อยกินแล้วเนาะน้องละเนาะ
กินก็แบบ
ยังอยู่ที่ยานะ
ยังแบบพอ
อืม
พอไคอยู่กินก็แบบ มันสิบ่แรงปานใด แต่ว่าถ้าว่า
อืม
ถ้าว่าแบบว่าเราบ่กินเลยมันสิแรง
โอ
อื
แม่นเซา
ม
้
กินแล้วแม่นเป็นแรงโลด
อืม
อืม
คันกินแล้วแม่นสิ
เป็นแห้งนี่ทายมื้อหนึ่งจักเทื่อน้องละ
สิไค ถ้าว่าอั่นกิน ถ้าว่าเป็นแรงนี่บ่ มันนับบ่ถ้วนเลย
อืม
อืม นี่เราก็สิเมื่อยตัวนี้นะเนาะ
แม่น
แม่น
แต่เราลำเธอจงเธอเมื่อยเนาะเพิ่นก็
อืม
สมควรเติบ
แต่เมื่อวานก็มีแต่เพิ่นวัดแทกสายตาเนาะ
โดย แล้วแต่สายตา
เพิ่นว่าเห็นจักแมทได้น้องละ
เพิ่นวัดแทกให้เบิ่งนี่เพิ่นก็ อื้อ เพิ่นบ่ได้เว้า
แต่ว่าเพิ่นว่าเห็นดีเห็นกว่าเก่าแล้ว
แม่นเห็นหลายขึ้นกว่าเก่าแล้ว
อืม โดยโดย
เราก็ดีใจนำเนาะที่ว่าน้องเพิ่นได้เห็นว่าซั่นซะ
แม่นแม่นเพราะว่า ค่าคันซ้ำเอื้อยนี่ใหญ่บ่เห็นเป็นเงาใหญ่บ่
เห็นเป็นเงาน่ะ
ใหญ่
โดย
แต่ว่ายังบ่เห็นหน้าคักแม่นบ่
แม่น แต่แบบมันก็ยังสิบ่เห็นแจ้งจะแจ้ง
แม่นแม่น
ค่อยๆ
อืม
ค่อยเป็นค่อยไปค่อยดีค่อยเศร้า
ไปเนาะแม่น
โดย
แม่นเพราะว่ายังบ่ฮอดเดือนเด้เดือนหนึ่งก็ยัง
น่ะน้องล่ะเนาะ
แม่น
บ่ฮอดเนาะต้องเดือนหนึ่งหรือว่าสองสามเดือนไปพู้นแหละสิชัดเจนกว่านี้
อืม เลยใช้ทางพ่อเพิ่นมาแต่ใช้ได้พอ
พี่มานั่งพี่ก็ได้
โอ้พี่พี่มานั่งน้ำน้องพี่
เพิ่นมาแต่ใหญ่งัว
บ่ได้ปล่อยบ่ได้ลามบ่
บ่ได้ปล่อยบ่งัวน่ะโดย
เราก็ยากเนาะบ่จักงัวแน่เบิ่งลูกแน่
แม่นแม่น
อืม
โอ้ลำบากหลายพ่อก็
โอ้ลืมเก็บ
<laughs>
บ่เป็นหยังดอกพ่อ
มานั่งโลดเนาะหึ
เสียงแม่
โอ้ของคนเลี้ยงแบกบ่นี่
แม่นแม่ก็หลายโตแล้วพี่ยับมานั่งใกล้
โดย สบายดีป่ะ
อ่ะสบายดีเด้อ
อืม เออสบายดี
โอ้เมื่อวานเพิ่นเดินสายเดียวเลยเด้วานนี้
โดยโดย
<laughs> กึ่มฟ้ากึ่มฝนว่าซั่นเนาะดีแล้วยังได้ไปแม่นบ่พ่อ
อืม
ฝนก็ตกแท้ตกว่าเนาะ
ไปเช่า
แม่มื้อนี้ตกบ่นี่
ตกมื้อนี้
รถแล้ว
โอ
โอ้ทางบ้า
มัน
้
นหายังบ่
พอจะว่าน้ำหลัวลวดเนาะ
น้ำลวดเนาะ
คุณบ่ตกบ่
ลวด
บ่
บ่
ตกแห้งได้หมู่ก็ได้เบิ่งน้ำ
ลวดฮอดตารางเลย
อืมมื้อนี้อันใด
เข้าในจนใบพัง
โอ้เฉพาะว่าในทางว่าน้ำมันมาแต่ใช้ไฟปิงว่ะ
อืม อืม
เขาเจ้าตึกสะดุ้งอยู่หั่นเนาะ
แม่น
อืม
น้ำหากันโยก
โดยโดย
<laughs>
อืมคิดว่าพ่อเพิ่นบ่ไปเห็นบ่เห็นเพิ่นโทรว่ะเลยว่าโอ้ไผพาเพิ่นไปเนาะแบบโทรมาตอนแรก <laughs> นั่งรถโดยสารว่าซั่นนั่งโดยสารกะกะเขาเจ้าไปส่งฮอดด่านนี้ติบ่
คนไปหลาย
อืม
ไปฮอดด่าน
พอเฮาบอกเพิ่นเนาะ
ว่าคน คนเขาก็ลงไปด่าน
คนพวกไป
โอ
หลายเดะ
ประคอง้เลย
อืม
คนไปไทยหลายเนาะโดยโดย
พวกไปประคองกัน
อาเศร้าไว้ไว้น้องหลาจ้ะไปกรุงเทพฯใช่
ยังสิได้ไปอีกอยู่บ่น้องล่ะ
เป็นทิศ
โดย
มื้อใดแน่
เพิ่นนัดมื้อใดบัดนี้
นัดวันที่สิบหก
เดือนหน้าบุ
เดือนหน้า โดย
สิบหก
โอ้ถือว่าโดนอยู่
สิบหกเดือนหน้า
มื้อนี้ก็วันที่สิบเก้าบ่
เพิ่นให้ยามาอีกบ่พ่อ
มาแล้ว
บ่ เพิ่นว่ายายังหลายอยู่เดะ
เราแล้วมันยังอยู่
โอ้ยาหยอดบ่
อืม
โดย
บ่เปลืองหรอกเนาะแต่ว่ายาเบาหวานเนาะก็หาในบ้านเฮานี่แหละเนาะยังอยู่แต่ว่ายาเบาหวานก็
ยาเหลือยังเขาจะ
ยาเบาหวานก็ยัง
อืมบ่เปลืองปานใดดอก
เรียกว่ามันยังหลอดอยู่
โอ้หลอดหลอดหนึงใช้เฮิงบ่พ่อ
มันเติมมา
ได้บ่เดือนหนึง
อืม
เบิดแล้วบ่โตโตเต้าเฮาไปแต่เล็กๆแล้วก็เพิ่นให้มาเบิดแล้ว
บ่ได้ดอก เบิดแล้ว บ่ได้
โอ้
ใช่ไหม
โดยของ อาจารย์ก็โทรอ้าวปัดโทษเธอนั่นก็บ่ติดเพราะว่าตั้งใจฝนตกสิได้เนาะ
แม่นแม่น
ก็เรื่องพระดัง เพิ่นให้มาเยี่ยมยาม ข้างนอกว่าซั่นเป็นจะได้แล้วอะ
มันนี่บ่
แม่นโทร
คิดไว้มันเบิดอันนั้นเบิดแบต
อันเด
อืม
เดิน
ว่าสิขึ้นว่าสิขึ้นสายแบตอยู่
เบ็ดเบิดบ่
มัน
โอ้
มัน
แบตเตอรี่เบิดเนาะ
ค่าน้ำแหละค่าน้ำน้ำห้วยได้
โอ้น้ำมากแม่นอยู่ตัวเฮามานี่ก็เจ้าตุกสะดุ้ง
อืมแม่นแม่น
อืมได้บ่ปูปลาเจ้าได้บ่
ลม
อือแต่ไปก้านก็ได้แต่กบเลยก็
บ่ได้แล้วบ่ได้เฮ็ดฟ้า
พ่อพ่อการกบน่ะ
บ่ได้มีตอนมีหยังบ่
ได้กบ
บ่ได้ไปไปลงไปลิ้น
อยู่ลง
ลงไป
เที่ยวนี่แล้วก็ ขึ้นมาได้ครบตัวหนึ่ง
เพื่อได้กบว่ะ
เออ
อืม
จนปลานำบ่ได้เฮ็ดท้องดี
บ่ไปโตงานร้อนแล้วฝนตกแฮง
อืม
ไปชาวบัวชาวมือตรงปลาให้น้อง
ลงปาก
<laughs> น้ำกำลังได้เนาะพอเนาะช่วงนี้
โอ้
ว่ามามทาง
ว่ามันมันโยบแล้วตัวนี้
โอ
ข้องหัน
ตกประมาณจักโมงมื้อนี้น่ะ
ลงทาง
แต่เช้าพู้นเลย
ตั้งแต่เช้าแล้วถึงหกเจ็ด้โมง
โอ
เดี๋ยวเช้าๆคนนั้นเนาะ
น้ำกระรวดตารางเบิดเนาะ
ตารางโพกะจนบวมเบิดเนาะ
แม่
มันใครแล้วในของคอยอยู่ก็ซ่าน
โอ
สูงสูง้ซ่านหลักไว้บนคูน
ต้องต้องปล่อยคลอง
อืม แม่น
มันมัน
บ่ให้เข้าตารางเนาะ
มันหญ้าลายทั้งลุ่มมันไหลมาทัน
ก้อยแบบเฮ็ดสูงๆแล้วก็
เฮ็ดสูงๆปูนดินปูน
แม่
แม่น
มันเต็มหัว
อื
ก้อยให้เป็นทางน้ำลง
ม โดย
นี่บ่มีแบบทางก้อยน้ำลงแล้วก็น้ำล้นเข้ามาพื้นตารางเนาะ
แม่นมันก็เปื้อนเนาะ
แม่น
เบ้น้อยก็เขาบ่ได้ปล่อยบ่ จับไว้คือเก่า
นะ ตอนบ่าย
อื
บ่ายปล่อย
ม โดย
บ่ได้ไปเลี้ยง มาคุก
อืม
แม่นเด้อเนาะช่วงนี้มาหลายแน่
เห็นแดดแล้วแต่ว่าจักสิตกตอนใดอีกนี่ร้อนอบอ้าวเนาะ
ตอนค่ำๆพู้นเนาะ
อืม
แดดสิไคแน่ทางกับหมั่งแน่
น้ำ กับนาคนยังอันนั้นอยู่นะยัง พัฒโยกแต่ว่ามันสิมาตื่นอยู่ก็บ่จัก
อืม
แม่นอยู่
มันตกแรง
ยิ้มงามมึงเด้อ
มื้อนี้ยังบ่ได้มีไผเข้ามาหาบ่น้องล่ะ
ยัง
อืม
อืม
มันคนมา
ต้องพักผ่อนหลาย
แม่น จังเว้าหลายเนาะ
ๆอืม
พอถ้าเว้านี่มันครึ่งบ่น้องล่ะครึ่งสายตาอยู่เด้เนาะ
โดย
อืม
บ่เว้าหลายก็อย่า นี่แหละจะว่ามาถามข่าวข่าวโอ้อาการดีขึ้นก็ดีใจเมื่อวานก็โทรหาพ่อเพิ่นอยู่หาเพิ่นหากนมาว่าซั่นเนาะพ่อเนาะ
อืม
เดือนนึงเลยอันนี้
บ่ได้มาฮอดก็เฮ็ดหยังเฮ็ดนี่มาทาง
เออ การรถไทยแล้วว่าออกไปรับคือเก่าแล้วเนาะ
บ่ได้นึ่งข้าว อืม บ่ได้นึ่งข้าว
อืมรถยังกับเขาบ่ได้ดอกช่วง
ข้าวก็บ่ได้นึ่งบ่ได้นึ่งไปแต่แต่เช้า
อืม
อืม
ก็กินน้ำตรงนั้น
แต่แต่หุงให้เพิ่นนี่บ่
อืม
หุงข้าวไว้ให้เพิ่น
บ่
อยู่
มันบ่แล้วข้าว
กินที่ดังนะเจ้า อืมตอนเที่ยงแต่ท่านได้กินหม้อทั้งพ่อทั้งน้องกันเลย
ยัง พ่อเพิ่นหาก็มา
ไปกินแล้ว
อืมเดี๋ยว
แกงหน่อไม้ของเขา
สีสันก็เห็นเลยได้เป็นสีชมพูเลยได้แบบนี้เนาะสาวบัวเนาะ
อืม แม่นแม่น
อืม มีเหือมีแห้งขึ้นอยู่แล้วว่าน้องละ
โดย
บัดเมื่อยกะเมื่อย
ว่าแต่ ตานี่ก็ยังปวดอยู่ดอก
อืม
ยังปวดอยู่ปวดสองข้างเลยบ่
ปวด
แบบเมื่อยแบบมานะ
แม่น
อืม
เลยเพราะว่ามัน
เมื่อยแทน
เป็นเดือนพอแล้วเนาะปวดนะ
แม่นเฮาก็คล้ายกับเฮาบ่เคยชินแหล้วเนาะ
อืม แบบ คือคุณหมอคนเว้านี่คือแบบเล็กน้อยเฮียน อ่ากำลังสิเห็นคนเด้ว่าน้องนี่บ่เห็นมาโดนเด้
อืม
เพื่อสิปรับสายตาได้เนาะ
แม่นแม่น
แม่
คือคือน้องเว้ามื้อนั้นนี่
ใช้เวลาเป็นเดือนสองสามเดือนพู้นล่ะ
แม่นข่อยโทรมามื้อนั้นน้องเว้าว่า อ่าเป็นอะไรน้องละเป็นแบบว่าเจ้าว่าลุกขึ้นแล้วมันเวียนหัวแมันบ่
แม่น
อืมเพราะว่า แบบ
วินหัว
ปรับปรับ กว่าจะเห็นนะนะใช่บ่ก็ต้องแบบ คือเฮาอันนี้แหละ
ใช้เวลาเนาะ
ไม่ใช่เวลาใน
แม่น
คือเด็กน้อยอันกำลังสิเห็นว่าซะ เห็นบ่เด็กน้อยกำลังสิเห็นคนแล้วเพิ่นไห้เด้หงุดหงิดเด้
แม่นแหละเป็นบ่ได้
เนาะ
แม่น
มัวๆเนาะใช่
แม่นเป็นมัวๆได้เป็นว่าล่ะ
แม่น
นั่นดีอืมเอาเอาอดทนเอาจักหน่อยก็เศร้าหรอกเนาะ
นั่นแหละ แม่น
เศร้าแล้วก็จะได้ไป หาอยู่หากิน หรือว่าเฮ็ดล้างถ้วยล้างชามนี่ได้เนาะพอเนาะ
แม่นช่วยพ่อหั้นแหละ
ช่วยพอ
ทุกอย่างเฮ็ดทุกอย่าง
อืม อ้าต้องหอดอบอ้าวได้อันนี้เด็ดนะ
เฮ็ดบ่ได้ออกบ่พอแถวแถวป่าแถวนั้นเฮ็ดดินเฮ็ด
อืมโอ้ย ต้องอะไรคนตกก็ได้
เฮ็ดข่าเฮ็ดหยัง
อืมดีดี
บ่ได้ค่อยออกบ่
ยายาดีท้องหายังเนาะจะบอกเนาะ
เออบ่ได้ไป
โดยยัง
อืม บ่ได้สู่ไปมีแต่ไปเลี้ยงงัว
บ่ได้ไปไปงานงัวจุดจัดจุดเจ็ดนี่คืน
อื ม
นี่มา
เราสิไปหาเมื่อแกงบ่
มาสั้นแล้วชวนชาวตาเพิ่น
มันออกอยู่ว่าเคยออกบ่พอ
อืมออกอยู่แต่เก่าปีนี้บ่เห็นไปหา บ่เห็นมี
อืม
ลุยซะเฮา
ไปก็คือบ่เห็นคนได้
โอ้มันแบบเป็นดินมันบวมโพดเนาะมันก็คือสิบวมให้มันแดดจังหน่อยพอละ
อืม
อืม เอ้ยน้องเมยเฮารับ
เอานอนวอดๆบ่
เอานอนบดบดอืมดูดู
ส่วนชาวตาเฮาก็เช็ดน้ำหูน้ำตา โอ้ยน้ำตาไหลบ่
ทางพี่เฮานอนทางคุณบ่สิมือตายก็
อืม สามเสียน้ำตา
เป็นหยังครับบ่
ห้องหายน้ำไฟบาด สวัสดีใจน้ำน้อยก็ที่ห้องหายบ่
บ่ ใจบ่หาเฮ็ดได้บ่
เรา
อืม
ให้ จำไว้ ขาไปข้างในนี่คือผู้หญิงอันนั้นเขาเป็นอันถามครับ
อืม
เออบ่มาก็ได้ผู้เดียวก็ได้ อืม ขามาถึง จำตาแล้วคือพวกผู้หญิงอยู่ผู้เดียวเรื่องเท่านั้น
เลย
ใช้ผู้เดียวก็คน ต้องต้องคือบ่เอามา
โอ้ลงบ่ได้บอกเพิ่น
คือบ่เอามาเห็นหน้าเห็นตานำกันเพิ่นไปเอามามันเด้อ
<laughs> เละเละ
มันขึ้นยากว่าคนป่วยว่ะ
อืม
เมื่อเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นลงไปเออขึ้นไปก็ได้มันน่ารัก
อืม
เออแม่นแม่นเพราะว่าไปทุกเทื่อก็เพิ่นบ่ได้ให้น้องไปหาเนาะเพราะว่าเราแจ้งเพิ่นก่อนเด้
แม่นแม่น
ให้พ่อเพิ่นย่างเพิ่นไปถามหาแล้วเนาะคิดว่าคนธรรมดาเด้
อืม
<laughs> อืม ปกติน้องก็นั่งอยู่รถเจ้าของรถก็บอกอยู่แล้ว เดี๋ยวเพิ่นลืมบอกบ่ ปกติอันเพิ่นสิแจ้งเนาะจากว่าเฮาไปเนาะ
บ่ได้นั่งอยู่รถเลยของขี่รถสามล้อมาลงเขา
แม่น
โอ
เมื่อเล้ย
จำพ่อสันแม่นอยู่
ขี่สามล้อมา
อืม
อืมสามโลมา
ขี่สามล้อมา ตะกี้ว่าสิขี่รถ สามล้อมาลงในนั่น
อืม
ที่นอก ที่นอกแบบนั้นทับตาทับเพียงตัวเองซาบ่ทัน
เดี๋ยวบ่ทันรถคือมื้อนั้นอีกซะเนาะ
อืม
มื้อนั้นพอ <laughs> พอหาลูกมื้อนั้นเอ้าจนฮอดบข
รถสิไปป้าบ่
เออมื้อนั้นมื้อนั้น
สเนาะพอเสี่ยวนั่นเนาะ
อืม
ทันเด้อมื้อนั้นน่ะมันแต่ว่ามันรถมาจอดทางนี้รถบ่จับ
อืม
แต่เราคือบ่เห็นแนมเบิ่งเครื่องตัวเองอยู่ใน ท้องรถคือบ่เห็น มีกระเป๋าอันนั้นน่ะ นั่งท่าอยู่หั่นนะตัวเอง
โอ้แท้แม่นว่ารถคันนั่นแหละ
อืมแต่มันรถคันนั้นนั่งท่าอยู่หั่น
โอ้ลงรถบ่แม่นรถเมื่อ
อืม
ว่า
ปะ
แม่นแม่น
ว่านี่รถเข้าคิวว่า
แม่นเพราะว่ารถนี่ก็เพิ่นก็ขี่มา
เข้า รถ อืม รถ
จอดหรือว่า
เข้าคิวบาดนี้
แม่นแม่น
ท่าเฮาอยู่แล้วเนาะ
เขา
ถ้ารถเต็มเพิ่นก็ต้องเข้าคิวเด้ค่ะ
แต่ทั้ง
คน
แม่น
คนขึ้นเบิดอันนี้
ในหันเพิ่นท่วงบาดคนในหันท่วง ท่วง ว่าเยอะคน คนนั้นพ่อคนนี้ได้ผู้มานํคนนี้ได้ซั่นน่ะคือคือมีแต่คนโดยสารผู้เดียวนี่มานำ
เออเออเฮ็ดตลกไปนำนั่นแหละพ่อเอ้ยก็สิ
เขาท่วง เขาท่วง บ้านนี้ไปหาไปเชียร์เงินให้หมอรถตู้นั่น
เออ
อืม
เสียร้อย เสียสองร้อยปลาย
อืมในกระยะทางก็
บ่เสียร้อย
คือว่าได้รถเพิ่นไปกลายเป็นรถเหมาเลยเด้
เสียร้อยปลายเสียร้อยหกสิบ
อืมมันเป็นรถเหมาเด้ถ้าเรา
อืม
เออมันรถเมาแล้วของเขา
บ่ทันรถน่ะเนาะ แม่นแหละ
แม่นแม่น
ไปคิวของเขาทารถพวกรถตู้รถสามล้อ
<laughs> อืม
ฉันสินั่ง
อะไร
เออ
ท้าบัดนี้เนาะ
ทำสินั่ง
รถมา
บ่ได้นั่งแล้วก็เหมารถเพิ่นหั้นเด้ร้อยกว่าบาท
บ่
คันคิดนั่นใดนั่นนี่ก็โทรคันโทรหาเจ้าก็
เว้าทางเฒ่าพอมานั่งท้า
โอ้คันโทรหาลูกก็
เจ้าก็สิไปหาก็
ฮอดมื้อนั้นน่ะเพราะว่าเจ้าโทรมาเลย
เออฮอดอยู่หัก
เฮาฮอดด่านเด้
บัดย่านเข้าหนีป้ารถนะ
อืม
ย่านผู้นี้อยู่เนาะ
อันแต่จริงนะรถน่ะบ่หนีเพราะว่าเพิ่นจอดอยู่บขสเด้เนาะ
เออ วันนี้ฉันมันท่าเจ้าก็ทันอยู่แล้วถ้าจะมาเอาไปเออ
คิวรถพอดี อันนี้เพิ่นเล่าเที่ยวก่อนได้ให้ฟัง
อืม แม่นแม่น
บาทนี้เพิ่นละ บาทนี้คันคันรถหนีนั่นคันคนเอาเขาลงไว้นะหันบาทนี้คือ
โดย
บัดเครื่องบัด
ย่างขึ้นไปเบิ่งโดเด้อบัดนี้
เขาที่เอาเครื่องไปบัดเลยเลยสร้าง
เทื่อหน้า
บัดหน้าบัดหน้าก็โทรหาคันลูกบ่ยากก็พาไปเนาะบ่ยากดอกมันมีก็มีบัดยากบัดบ่แหละ
แม่น
อันน้อยๆนั่นก็ฝากเอากำลังดื้อพอเดี๋ยวนี้ คานดอก
อืม
คานไปทั่วที่สุดใจเลย
เอาว่านั่นแหละบาท
คันเจ้าเมื่อย่านฮอดเจ้าอยู่บ้านกรบกรบกรบไปแล้ว
บ่ได้คิดฟาดคันห่มก่อนวะ
โอ้ยลืมอีกแล้ว ลืมแล้วพออือเห็นบ่ล่ะ เจ้าก็บ่ว่าอุชาบัว
ที่มา
ข่อยก็
ข่อยก็
ฝนตก
ของ
ลืมคือกัน
แล้ว
ข่อยยังอยู่รถเจ้าอยู่
เว้าให้ฟังอยู่แต่ละคนทางลืม โอ
อืม้
บ่มีคันโฮมใช้ธรรมจักบ่
บ่ได้มีแล้ว
โอ้ย
ฝนตกเนาะย้ายงัว
อืมแม่นอยู่เด้
ลำบาก
แต่กะบาปเราเฮ้ยเราอุตส่าห์ลืมเราก็ยังลืมอีกบาดนี้
ลืมแล้วตะกี้พวกมาทำอิฐน่ะเที่ยวไปป้าไว้ในอัน ในอันถุงในอย่างนั้นแล้วมันกิ้งลงกาดไว้
พอพาลืมก็เราก็ลืมนำได้บาด
บัดมือ บัดมือสิมาบัดจักไปป้าบ่ได้ก็ออกจากกัน รับมันจะถุงมาโลด
เว้าอยู่นะก่อนสิมาก็เว้าอยู่เฮ็ดจังไดล่ะ ลืม ดีแล้วบ่ลืมโทรศัพท์
อืม
โทรศัพท์มันได้คืนเอา
บ่แล้วบ่คืนแล้วแต่ฮอดพี่ได้ซะอันคือว่าแล้วมันก็มีคนโทรมาเนาะโทรศัพท์เนาะยังคันโฮมเพิ่นบัดไปสิโทร
บ่แม่นโทรศัพท์เด้
บ่แม่นโทรศัพท์ โอ้ยเนาะเอามื้อหน้าจะมาให้พ่อเอ้ย
อืม
ตากคนไปโลดเจ้า
ย้ายงัวบ่
หลาย
ใหญ่งัวตากเพิ่นมีผ้ายางบ่ล่ะ
คนตาก
ผ้ายางมีบ่
แดดแบบมันอยู่ก็อยาก
โอ้ใช้ผ้ายางไปก่อน
อืม
เรื่องเฮาและก็อย่าง
โอ้
ถือยาก
โดยโดย อืมให้น้องเป็นสาวไวๆเด้อน้องหล่าเด้อ
โดย
แล้วปีใหม่มานี่ปีใหม่ ออกพรรษานี่เนาะ
แม่น
ใกล้สิออกพรรษาแล้วไปเที่ยวบุญช่วงเฮือได้นี่ ไปบ่
อืม
คันเห็นหุงไปบ่
ไปบ่ได้ดอก
เอ้าได้จังว่าบ่ได้อีก
มันยาก
อืม
หลายคนมันโลดมัน
ขี่รถ ขี่รถแท้ๆก็ยังนอนมาเนาะ
ต่างต่างออกกำลังกาย
ขี่รถไปนั่งอยู่ไหม
ขามา
นอนบ่
ตาเคยไปแต่เก่าแต่คนหลายแล้ว
นอนขามา
โอ๊ย ย้าน
เมื่อย
อยู่ยาก
เหนื่อยเนาะ
อืม อยู่ยากแล้ว
ทางน้องเพิ่นน่ะคือสิบ่มักไปทางใดเนาะ
แต่ผู้หันแต่แท้ก็มันยังไปยากบุญคือเรือ
แม่น แม่น
อืม
ฮ้อนคือสิสั่ง
เลย
ยามแล้งยามหยังก็อยู่ในนี้เลยบ่พ่อ
คือกัน
ก็ผู้ใดบัด
อยู่นี่
นี่แหละ
ดีบัดเช้าผู้ใดเนาะ
อืม
แม่นบัด
ดี
หลาย
เช้าพัก
เศร้าไป
ปีผู้ใด
พู้นแหละเนาะแม่น
แห้ง ไปมาหลายปี
จังไป
มีแต่ว่า
ไปเที่ยวออกกำลังกาย เปิดหูเปิดตา
แม่นแม่น
แม่น
โอ้เพิ่นเพิ่นสินัดห่างอยู่บัดนี้เนาะพ่อเนาะ
คือ อืม
อืมห่างไปแล้ว
เดือนหนึงเดือนกว่าพอแล้วนี่
แม่น
ไป
เออ
ไปอีกลบนี้ลบหน้าแล้วแต่ว่า
เดือนหนึงแล้วก็สิ แล้วก็ห่างกว่าหันอีกได้บัดนี้แต่แบบน้องสายตาดีขึ้นเบาหวานก็เนาะแต่ว่าไปงวดนี้บ่ได้เจาะแม่นบ่
ที่เช้า เรื่อง บ่
บ่เพิ่น
แล้วแล้วพอได้เจาะเบิ่งอยู่บ่
เพิ่นกวดแต่
ก็
อั่น ตา เพิ่นนัดกวดแต่ตา
คือคือข้างพ่อก็บ่ได้ให้เจาะช่วงนี้
เออตรวจ
ไหม้เบิ
เลือด
น้ำตาล
ดแล้วล่ะ <laughs> ไหม้เบิด
โดย
บ่บ่มีอัน
แล้วบ่ได้เจาะ
ใช้
เบิด
เบิดแผ่น
เบิดยังบ่
เบิดไม้เดือน
แผ่น นั้นเด้
อ
มันเลยเขาเสียบปรับเสร็จแล้วก็เลือด
ื ม โอ้
มันแรงเขา
โดยโดยพอบ่โทรบอกเนาะแล้วมื้อหน้าพุ่นน่ะมันจะมีขายในห้างขายยาบ่
อืม
เออ อืมโดยโดย
คันบ่เห็นตัวนี้มันไฟมันบ่ได้
มัน
ถือไม่ได้
โอ้เอ้า
มันถือบ่ได้
โอ้ต้องพอไปซื้อเอง
ต้องเอาเครื่องมันไป
โอ้ฉันบ่บ่แม่นว่าซื้อแบบนี้แบบนี้ได้โลดเนาะ
คือพ่อเลาไปหาซื้อหว่างหั้นก็ยังบ่มี
โอ้โดยโดย
ไปห้องนั้นห้องหมอ
หาซื้อยากเนาะ
อืมอืมโดยโดย อืม เอาซะหาข้าวหาน้ำสู่อีหล่ากินซะเนาะทางเฮาก็ สิได้เมื่อบัดนี้มาเยี่ยมมายามแล้วก็
ยันว่า ยันว่าเพิ่นอยากเลยเนาะ
แม่น
แม่น
สิบ่ายโมงแล้วเด้
ส่วนเฒ่าพ่อกินนะบ่
อยากว่า กินแล้ว
แกงหน่อไม้บ่
อยากแล้วบ่น้องล่ะ
มันเป็น
โดย
พ่อแกงหน่อไม้
เหลือแต่น้องเนาะ
หมอกินน้ำเขาอยู่เลย
โอ้เจ้าไปกินน้ำเขาเจ้าบ่
เหลือแต่น้องชุดใจ
คันเฮาย่างไปมันยังอยู่บ่เนาะ <laughs> พ่อแกงหน่อไม้เป็นคิดอยากออกบ่หน่อไม้ลายเจ้าพ่อ
เอาเขาฮักกระแตง
ว้าว
มันไม่
อืมจักกอนะ
โดย
มาสองคน
สองกอโอ้ยกลปลูกอีกเด้อเนาะ
ช่องโกแต่ว่ามันก็พอได้กิน อืม
กลปลูกอีกเพราะว่าเลิ
เอาหน่อไม้บงหน่อไม้
สาวบัวมามื้อ
นกว้างอยู่
หยังหั่นแหละ
หน้าสาวบัวสิเอาเบิดเลยเป็นกระสอบเลยสาวบัวคิดในใจเนาะ
บ่ถึงขนาดนั้นดอกเนาะ
โอ้ยบ้านเฮามันมีกินหน่อไม้เนาะตลาดนัดก็ห้าพันสิบพันก็หลาย
แม่น ถามเว้าหยอกพอดินนี่แหละ
โดย
ว่า
เดี๋ยวพอเพิ่นให้เพิ่นหัวเนาะยิ้มแย้มแจ่มใสล่ะ
แม่น บ่แบบ
อืม
ทางหน้าพ่อนี่ก็แบบเดินกว้างเลยน่าจะแบบขยายเนาะหน่อไม้ใดเนาะ
แม่น แม่นไม่ไล่ไม่ไล่
โดยหน่อไม้บงก็ได้
แม่นเพราะว่า อยู่ในนาเขาเองบ่มีกระเจ้าเขามาเอาหรอกเพราะว่า
อืม
เราก็ขยายไว้
เป็นไงก็ได้อยู่กันมันนั่น
ไปต้มนี่ได้
รักษายากได้ ปลูกใหม่
อืม
ปลูกยากเนาะ
โอ้
งัว
อยากปลูกยากแม่นอยู่
งัวงัวกัดเนาะ
งัวกัด
แม่นอยู่ทางพ่อเพิ่นเลี้ยงงัวเด้
แม่น
อืม
นอกจากว่าอ้อม
เดี๋ยวเอาซะเอา
คนหางัวคนหายามได้
อ้อมหัวเนาะ
เอาให้พ่อ อยู่ดีมีแฮงดีทางน้องสุดใจเศร้าไวๆเด้อน้องเด้อทางเอื้อยๆกะ
เป็นกำลังใจให้เนาะ
เป็นกำลังใจให้คือเก่าหั่นแหละเนาะ
<laughs> ให้หายไว
ฮักแพงกันมีหยังก็โทรหาเด้อ เดี๋ยวว่าอ้าวลืมเอื้อยไว้
โดย
<laughs> เห็นหุ่งเลยลืมเอื้อยว่าแม่นได้อเนาะอืม เอาหยอกน้องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อโดยโดยเอาเจ้าสำบายดีพ่อ
ๆแม่น สบายดีเด้
สบายดีเด้อน้องละ
อสบายดีน้องชูใจ
โดยเจ้าสบายดี
เมื่อก่อนจ้ามื้อหน้ามื้อในเยี่ยมยามใหม่
แม่นโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ ทางสาวบัวก็ได้มาเยี่ยมยามทั้งน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถือว่าโอ้สายหูสายตาของน้องก็ถือว่ายังอ่าบ่ค่อยแจ้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทั้งน้องไปเฮ็ดมานี่ก็ยังบ่ฮอดเดือนนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ต้องใช้เวลาอ่าเป็นเดือนหรือว่าสองสามเดือนพู้นแหละทางน้องเพิ่นสิเห็นแจ้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อวานนี่ก็ได้ทางน้องเพิ่นก็ได้ไปหาหมอกับทางเฒ่าพ่อนั่นแหละเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องเพิ่นสู้ๆเนาะเพราะว่าอีกรอบหน้านี่ก็ทางน้องเพิ่นก็สิได้ไปอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะรอบหน้าก็คือเดือนหน้าพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้ทั้งน้องเพิ่นสู้ๆเนาะฮะจังใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี